7จ้า ขาดทุนอยู่ครับแต่ก็มันใช้ได้เลยครับนะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาอยู่ในเว็บของ Luca99Game นะครับ Luca99Game นะครับนะ ก็จะมีเกมแบบมากมายสุดมันเลยนะครับแต่เราจะมาเล่นเกมในค่ายของ PG นะครับกับ Egypt Book of Mystery นี่ครับนะ สำเนียงก็เป๊ะเวอร์เนี่ยเป๊ะเวอร์ บอกเลยว่าช่วงนี้ครับทุนหนาครับนะได้มาเยอะครับซื้อพีเกมโหดๆหน่อยครับนะ มาดูสิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะไม่สุ่มนะครับผมจะเลือก10ฟรีเกมคูณ5ครับผมว่ามันเป็นจุดที่แบบพอดีอะครับ ชูดอกแรกมาเป็น อะไรของนายเนี่ยนายอุตส่าห์เปลี่ยนสัญลักษณ์ให้เราแล้วมันไม่ได้อะไรเลยนายเป็นเจไป อุ้ยดีดีนี่ดีนี่เป็น ดีนี่เป็นอะไรเอ่ย เป็นน้ำยาผ้านุ่มของเด็กครับโอ้โหจัดมา508บาทจุดนี้อยู่ที่คูณ7จ้า อยู่ที่คูณ7จ้าเอาวายมาอีกครับเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นอะไรเอ่ยเป็นเจโอ้โหเย่จัง คูณ8ครับเพิ่งได้550บาทอยู่เลยครับตอนนี้ครับ เอาจัดไปครับสัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นเจโอ้โหเป็นหมา โอ้โหวาย3แถวไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเพิ่งได้มา646บาท เย่จังซื้อมาแพงเลยนะครับนะเราซื้อมา 3,000 บาทเลยนะครับไปกันต่อครับ 3,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ 3,000 บาทเหมือนเดิมนะครับดูซิว่าโอ้โหมันจะทำร้ายเราได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ กับ Egypt Book of Mystery ครับนะ ชื่อเกมก็แบบเส้นดีอะครับ ไปต่อฮะ โบ้ไปดอกแรก ไม่ได้เลย โบ้ไปดอกสองไม่ได้อะไรอีกเอาแย่แล้ว แย่แล้วเราแย่แล้วครับโอ้แย่ แย่แล้วครับบอด ไม่ได้สักบาทตอนนี้เงียบกริบ โอ้โห เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็น10อีกไม่ได้อะไรมึงจะเปลี่ยนอย่างนี้ทำไมเนี่ย ไม่เปลี่ยนแนวยาวๆไปวะ ออกมาเป็นสัญลักษณ์10อีกแล้วโอ้โหเพิ่งได้มา40บาทซื้อมา 3,360 เพิ่งได้มา400อ้วซื้อมา 3,000 นะพวก โอ้แย่ครับโอ้แย่ 3,000 ใน400 บาทโอ้แย่ ซื้ออีกครับ 3,000 นี่แหละนะถ้ามันจะเจ๊งก็เจ๊งในราคา 3,000 นี่แหละครับ มาดูกัน 10 free game คูณ5เหมือนเดิมครับผมเลือกแบบนี้แหละนะใครจะว่ายังไงผมก็เลือกแบบนี้นะครับ10 free game คูณ5ครับ นี่ครับมาแล้วดอกหนึ่งครับเป็นคูณ6ไป คูณ7ไปคูณ8สวย คูณ9โอ้โหคิวแถวแรกไม่มาเหรอเพื่อน โอ้โหคูณ9แล้วครับคูณ8ครับคูณ8แล้วตอนนี้ครับโอ้โหยังไม่คูณ9ครับยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ไม่ออกอะไรทั้งสิ้น คูณ9แล้วครับ โอ้โห คูณ10มาดิ คูณ10ไม่ออก ฮึบ ไม่ได้ ฮึบโอเคคูณ10มาครับ ปึ๊บเอ้าคูณ11ครับ คูณ12ครับ กางเขนแถวแรกดูดวงตาของฉันมันมืดมิดมาครับ โบดวงตามาอีกแล้วโอ้ยดีครับกางเขนมาฮะโอ้โหแล้ว A มาตรงนี้สวยสวยเรียงเรียงไปแล้วเป็น Y ตรงนี้สัญลักษณ์อะไรดีอู้เป็น J แล้วเป็น Q ตรงนี้มาไหมไม่มีโอ้โหดอกนี้มาที่ 2,412 บาทครับรอบนี้มา 2,800 นะครับเจ็บก็เจ็บไม่เยอะนะฮะแต่อย่าเจ็บเลยรอบสุดท้ายขอหน่อย200อ่ะถึงไหมวะ96 บาทไม่ถึง200ว่ะ โอ้โหแล้ว Q โหอะไรครับเนี่ยรอบนี้ได้ 2,900 ครับขาดทุน100ไม่ว่ากันไม่ว่ากันมันต้องมาดิครับ มันต้องมาต้องสักรอบโอ้โหแล้ว scatter 5อันอย่างนี้ครับ บอกเลยว่าอันที่ผมเลือกนี่คุ้มแน่นอนครับ12 free game นะครับกับคูณ5นะครับ ถ้า6 free game คูณ10เนี่ยมันน้อยครับนะ หรือว่าจะเป็น19 free game กับคูณ1นี่ครับผมว่ามันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะครับ โอ้โหผมว่านี่ของผมเนี่ยเสี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยดูดิโอ้โหโคตรแย่ เอาหน่อยเพื่อน80 บาท สัญลักษณ์มาเป็นหมาโอ้โหโคตรยากออกเป็นหมาเฉยเลย คิวสวยเพื่อน หมาแถวแรกต้องออกแล้วไม่ออก276 บาท เอาดีครับนี่ครับ อุ้ยดวงตาของฉันมันมืดมีช่องแรกแน่นอนต้องมาช่องแรกเป็นมาดิมาดิโอ้โหแล้วมาเป็นวายมาเป็นวายอย่างนี้จังหวะนี้สวยสวย แต่บอกว่าสวยขนาดนั้นไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ครับแต่ว่ากางเขนไปถึงนู่นเลยครับกางเขนไปถึงนู่นเลยแล้วดวงตาของฉันมันมืดในช่องแรกไม่ออกอู้หูเสียดายครับแต่ว่าได้มา 1,258 บาท ถือว่าโอเคครับกับคูณ13ครับตอนนี้ครับ ช็อตไหนออกให้มันตูมตามแบบเมื่อกี้ครับมาดีแล้วขอ10ช่องนี้10ช่องนี้มาดีอีก A ช่อง3ไม่ออกแต่ดวงตาของฉันมันมืดมิดมาอีกแล้ว Q คูณ17อู้แล้ววายมาโอ้โห โอ้โหยังว่านี่ครับ big win เลยครับ2,020 บาทครับโอ้โหแล้วเหลืออีก4 free game ครับรอบนี้มีกำไรแล้วครับนี่ครับจัดมาอีกครับแล้วสัญลักษณ์ออกมาเป็นกระทา โอ้โหเป็นงู ไอ้งู 288 บาทครับ อุ้ย แล้วยังเหลืออีก2รอบ รอบหนึ่งรอบสุดท้ายโอ้โหแล้วปิดไปครับ 3,800 บาทครับ 3,842 บาทครับ ไปกันอีกหนึ่งรอบในราคา 3,000 นี่แหละครับ วันนี้ได้แค่4 scatter ครับ ผมยังได้สัก7 scatter อะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบออกเยอะครับอย่างได้เยอะๆครับ มาฮะไม่ต้องอิจฉาครับ คนมีตังค์นะ ผมก็อิจฉาเหมือนกันครับสำหรับคนมีตังค์เยอะๆกว่าผมนะครับนะ ที่แบบ bet ทีละ 4-5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแบบรวยๆอ่ะอยากเห็นนะครับ เจ๊งไปดิเจ๊งไปดิเพื่อนเอ้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยกางเขนไม่ออก ทุเรศ โอ้โหแล้วมาครับ มาอีก5 scatter เอ้ยมาอีก5 free game ครับ ได้มา3 scatter ได้มา5 free game ครับนี่ครับขอ J แถวนี้สวยๆเลย J ดีเยี่ยมดีเยี่ยมได้ต่อ โอ้โหแล้วสัญลักษณ์อะไรของเองวะเนี่ยเอายังอยู่ดิ10ยาวๆคาถาแถวแรกโอ้ออกเป็น10 1,392 บาทกับคูณ9ครับตอนนี้ครับ โอ้โหไม่ออก อุ้ยคาถา2อุ้ย scatter 2อันครับขาดอีกอันเดียวก็ได้แล้วครับ free game อีก5ครั้งครับ เฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะ ไม่ออกเลยอ่ะเพื่อน มาเป็นสัญลักษณ์อะไรเอ่ยมาเป็น J ไม่ออกเป็น10แล้วเพื่อนเอ้ย โอ้โหวายก็มา เอ้าดีครับโบ๊ะเข้าไป10แถวแรกโอ้โหคิวแถวแรกล้วนๆเลย10แถวแรก โอ้โหไม่ออก โอ้โห เราบิ๊กวินอยู่ครับ920 บาทครับแล้วเหลือรอบสุดท้ายครับ อยู่ที่คูณ13ครับตอนนี้ครับเหลือรอบสุดท้ายครับ อู้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังมีชีวิตอยู่ได้ครับ โอ้โห 2,700นะ ขาดทุนอยู่ครับแต่ก็มันใช้ได้เลยครับนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ